สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ั
ค
บ
ับ
รับ
เข้าสู่ channel Fanboys
เย้ อี พี สี่จ้า
ที่สี่แล้วของ GMMTV สองพันยี่สิบหก ครับ เราทำไปเก้า
หลายคนอาจจะหลายคนอาจจะเอ๊ะทำไมพวกพี่ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
ก็วันเดิม
ฉันมีสีส้มหลายชุด
<laughs>
ก็วันเดิม
ก็เราอ่านวันเดียวกัน
วันนี้รับหลายคิว
เออเออพอดีวิ่งงาน
อีเวนต์อีเวนต์เวียอีเวนต์เช้าบ่ายเย็น
เออวิ่งงานไงว่าว่าร้อนเงินด้วยวิ่งงาน
เราให้เราแบบว่าไม่ร้อนเงินไปมากกว่านี้นะ เข้าใจไหมด้วยการ
<laughs> ถูกถูก
นอกจากเป็นกด subscribe ไลค์หัวใจแชร์ รวมถึงสนับสนุนเราในทุกช่องทาง เช่นการคอมเมนต์ใต้คลิปอะไรต่างๆนานาก็ว่ากัน
ถูกต้องเออั
คร บอ่ะเข้ามาถึง อี พี สี่ แล้ว episode สี่ ของ GMMTV สองพันยี่สิบหก เรื่องแรกของ อี พี นี้ก็จะเป็นเรื่องที่สิบเนาะเรื่อง
ใช่
อ่าที่เรา
ใช่ ไหนมีอะไรมาขาย
นี่ไงเรื่องที่สิบลุงไปเลือก ซีรีส์แนวอ่า comedy มาบ้างแล้ว นี่
อ๋อเหรอ
อ่าเป็น comedy
แต่ให้ให้ทุกให้ทุกคนที่ยังไม่ได้ไปดูอะลองทายหน่อยซิว่าเอ้ยมันจะมาเป็นใครแสดงแนวไหนอะไรยังไงอะไร
ภารกิจลับจับจิ้นเดือด
เออ ชื่อชื่อเรื่องแบบนี้เออ
Base and Action ก็คือจับ คนมาจิ้นกันอย่างนี้เหรอ
ฉันจำไม่ได้
เกือบถูกเกือบถูก
จำไม่ได้
มีมีเขาเรียกอะไรนะ
หรือว่าตำรวจกับตำรวจจับโจรแล้วก็ตำรวจกับโจรจิ้นกันเหรอ
อุ้ย แรงมาก
อีกแล้วเหรอ
ตำรวจกับโจรเลยเหรอ
หรือ ผู้ร้ายไปจับ
จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
จับใครมาแล้วก็มาแบบจิ้นอย่างนี้
จำได้แล้ว
เอออ่ะเราเดาประมาณนี้ใช่ไหมเราเรางั้นเราไปดูมาล่าว่าที่เดากันมาถูกหรือเปล่าไปไหม
ได้สิ
ไป
เนี่ยจะพูดเลย
ป้าอาจจะกรี๊ดเลยก็ได้
เนี่ย
โอ้
อ๋อ
ผู้หมวดเปาและผู้หมวดฮั่นจบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อย ทั้งสองได้ยศร้อยตรีก่อนใครเพื่อนในรุ่น ด้วยคะแนนท็อปเต็มทั้งด้านวิชาการและภาคสนาม
แข็งแรง
ผู้หมวดเปา
โอ้
เฮ้ย
เชี่ยวชาญวิชาป้องกันตัวระยะประชิด สมญานามไอ้เสือสมิง
เออ
ฮะ
ผู้หมวดฮั่นเชี่ยวชาญวิชาป้องกันตัวระยะไกล
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สมญานาม
โอ้โห
คุณตาเหี่ยว ทั้งสองมีอนาคตร่วมกันดังฟ้าลิขิตเอาไว้ในฐานะคู่หูที่แกร่งที่สุดทว่า
ตาเหี่ยว
ใครมันจะไปตั้งใจเหยียบเท้าเพื่อนร่วมงานกันล่ะครับ
เหรอ
คุณไม่ต้องมาแก้ตัว ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาเรียกผมว่าพี่
แต่บังเอิญว่าพี่ฮั่นเนี่ย อายุมากกว่าผมเกือบเป็นปี แต่ไม่ให้ผมแสดงความเคารพต่อผู้ที่มีอายุสูงกว่าเนี่ย
เหมือนชีวิตจริงเลย
คงทำไม่ได้หรอกครับ
เออ
มีเรื่องไหนที่สองคนนี้ไม่ตีกันไหม
ถนัดแต่ต่อสู้ระยะไกล ลำบากหน่อยนะครับ
ระยะแค่เนี้ย ก็ไกลพอแล้ว
นี่
เออ ว้า
โอ้โหไง
ปลดประจำการ ผมแค่หยอกเล่นกันตามภาษามิตรภาพลูกผู้ชายครับ
ขอโทษครับหัวหน้า ที่ผมอดทนต่อพฤติกรรมของผู้หมวดเปาเขาไม่ได้ครับแต่ หัวหน้าพอจะยกโทษให้ผมได้ไหมครับ
ยกโทษให้ผมคนเดียวได้ไหม
งั้นก็มีคดีหนึ่งที่ผมคิดว่ามีแต่คุณสองคนเท่านั้น ที่ทำได้ คือตอนนี้กำลังมีสารเสพติดตัวใหม่ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในกลุ่มไฮโซและดารา ทางการเนี่ยคาดว่าเอเย่นตัวจริงเนี่ยมันน่าจะแฝงตัวอยู่ในกลุ่มนักแสดง เพราะฉะนั้นพวกคุณสองคนเนี่ยต้องแฝงตัวเข้าไปเป็นศิลปินหน้าใหม่ในวงการ
เออ
ยังไงก็ขอฝากพี่ๆนักข่าวติดตามผลงานของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
แล้วน้องเปาเคยร่วมงานกับน้องฮั่นมาก่อนไหมคะ
จริงๆแล้วยังไม่เคยร่วมงานกันเลยนะครับผมได้ยินข่าวลือมาเยอะนะครับว่าพี่ฮั่นเนี่ยฝีมือไม่ธรรมดานะ
เป็นรุ่นพี่เหรอคะนึกว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันซะอีก
จริงๆรุ่นเดียวกันนะครับเปาเขาจำผิด
จำไม่ผิดหรอกครับพี่จำถูกแล้วครับก็พี่ฮั่นเนี่ยเขาอายุมากกว่าผมนะครับจะพี่เรียกว่าพี่ฮั่นได้ไงสมญานามคุณตาเลยเนาะเดี๋ยวขี้หลงขี้ลืมเนาะ ถ่ายรูปเลยแล้วตาฮั่นตาฮั่น ตาฮั่น
โอ้ ว้าย
เนี่ยพวกคุณรู้ไหมว่าพวกคุณทำอะไรกันลงไป
คุณจิ้นเหรอ
สายตาสาววาย
ผมเคลียร์กับฝ่ายบริหารค่ายให้แล้ว แลกกับการที่พวกคุณสองคนเนี่ย ต้องยอมเล่นซีรีส์ วาย
ชอบพล็อตมากนะ
เอ้ย อุ้ย ว้าว
อะไรอะระเบิดพีระมิด
เอ้ย ว้าว
โอ้โหหัวหน้า ต้องหอมจริงๆเหรอก็แค่ซ้อมๆป่ะ
อืมเอาหน้าเดี๋ยวไปหน้าเซตเองก็เล่นกันไม่ได้อีก
ไม่เอาอ่ะ
รวมกับเป็นสาววาย
ต้องจีอะไรมึง
สุดว่าเป็นสาว
ทำไปเทิมไปยากเลยวะฮะไอเชี่ยอะไรมึงเนี่ย
กูไม่ได้อาย ก็แค่เนี่ยซ้อมเยอะๆไปเดี๋ยวมันก็ช้ำพุ่งกลับมันก็เยอะสั่งหลายเทคอีกยืนก็ยืนบังกันเสียงก็ใช้ไม่ได้
ทำเหี้ยได้
ได้ป่ะหัวหน้า
เออ ก็ ก็ได้แหละ
มันจะไปยากอะไรวะ
จำได้แล้วว่าตอนนั้นน่ะกรีดแบบไม่สนใจ <laughs> กรีดดังมาก
กรีดกันลั่นยูเนียนฮอลล์วันนั้นอ่ะซีนเนี้ยป้าซีนท้ายเนี่ย
โอ้หัวใจจะวาย <laughs> ไม่ทันตั้งตัว
เห็นไหมลุงบอกแล้วว่าป้าต้องกรีดอ่ะ
ป้าละ take action soon ด้วยนะเมื่อกี้ soon อีกละ soon ทุกเรื่องแล้วตอนเนี้ย
เห็นไหมลุงถึงบอกว่าซูนเนี่ยเขาแค่คนตัดเขาใส่มาเฉย
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านที่จะเข้าซีรีส์เรื่องนี้
เลิศ
ไม่เราชอบพล็อตมากอ่ะดีทำดีทำเลิศมากอ่ะพล็อตอ่ะ
เลิศแบบเลิศแบบเลิศ
เป็นลม
อีกอันหนึ่งที่ลุงชอบอ่ะอีซีนที่ฟิลเตอร์สาววายอ่ะที่เขาตีกันแต่ว่าในคลิปที่ออกมาแบบโอ้โห
เออ
สาววายไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้
ถูก ต่อให้เขาตีกันแต่ว่าเขาเหมือนเหมือนเขาโดนตัวกันอ่ะโอ้ก็กลายเป็นแบบว่าจิ้นเอามาจิ้นได้โอ้เลิศอ่ะสุดยอด
สมองไหลอย่างเดียว ลุงฉันเห็นด้วยกับลุงที่หัวหน้าเป็นสาววายแน่
แล้วคือ ผู้กำกับไงอันนั้นก็คือผู้กำกับที่เป็นตำรวจใช่ไหมก็เรียกเรียกผู้กำกับมากำกับเป็นป่ะ <laughs> ผู้กำกับมากำกับ นางเลิศน่ะพอดอ่ะถึงบอกว่าพอดนางเลิศน่ะ
ๆตลกอ่ะ อันนี้ใครกำกับอ่ะ
อันนี้เหรอ
ให้
สักครู่นะหาข้อมูลแป๊บ
ฉันจำได้อันเนี้ย แต่ให้อ้นหา
ใคร
ใครคะ
ให้อ้นหาเป็นแรก
ใครคะ
ใครพี่ปอน
ดอใช่ป่ะ
อะไรนะ
ดอดอดอใช่ป่ะ
ใช่หรอ
ใช่ Triple Door
เออ โดมดิง
อ๋อพอเป็นสกายนานี้เราก็จะนึกถึงดอลดอเหมือนกันเนอะ
เออน่ารัก
ก็คือเขาคือเขาวางเขาเรียกอะไรนะเขาน่าจะตั้งแต่ตอนมูเตเลิฟไงที่เขาก็เป็นคนกำกับของอะไรนะนี้ทั้งสองตอนไงเพราะมันแล้วก็ต่อยอดมาเลยมั้งน่าจะ
อ่าอ่า เฮ้ยแต่ดู pilot แล้วสนุกนะ
โอ้สนุกการไปแบบ
สนุกจริง สนุกจริงอันเนี้ย
<laughs> เขินอะ
ซีรีส์มิตรภาพ
เสียดายวันนั้นไม่ได้ดูมาก่อนนะไม่งั้นเจอดอดอดอนะ
แล้วทีเนี้ยคือ <coughs> เขาเรียกอะไรนะเขาเขาเก่งในการวางโครงเรื่องเป็นมิตรภาพเนาะแต่เขาเพิ่มความ
อืม
จิ้นให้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 คนดูเพิ่มเข้าไปอ่ะ
ให้มากขึ้นอีกอะ
เออ
เออ ด้วยการที่มีแบบว่าเหมือนด้วยการมีซีรีส์ซ้อนเข้าไปอีกอันหนึ่งเห็นปะ
คือมันมันเหมือนแบบ ถูกถูกมันเหมือนเป็นเป็นการบังคับให้ตัวละครสองตัวมัน
เออ
โอ้มันยิ่งกว่าจิ้นอีกอ่ะเหมือนเราแบบ จิ้นเองแล้วไม่พอมันต้องแบบ
มันก็จะกลายเป็นว่ามัน มันยิ่งเพิ่มเพิ่มความเพิ่มความ
อืม
มโนในหัวของเราเข้าไปอีกอ่ะ
เออ อืมมันเหมือนกับเป็นการที่ทำให้ความมโนในหัวของเราอะเฮ้ยมันจะเป็นเพื่อจะเป็นจริงได้ว่ะ
ไหน
เออ
จากในซีรีส์ซ้อนอยู่อย่างเนี้ย
แล้วแล้วมันมีความเป็นแบบสองตัวละครเนี้ยมันเหมือนมีความเป็นสกายมีความเป็นนานิ นึกออกปะ
ใช่
แล้วมันพอมันมีแล้ววิธีการเล่นก็เสือกเหมือนว่าอันนี้ก็เป็นสกายอันนี้ก็เป็นนานินึกออกปะ
โดยเฉพาะอันเนี้ยที่ที่คนหนึ่งทำหูหมา
เออ
อะไรอย่างนี้
อีกคนหนึ่งทำหน้าแมวอ่ะ มันคือสกายนานี้เลยอ่ะ
ถูกไหมล่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือวิธีการแบบโอ๊ยสกายจะเข้าไปหอมแล้วแบบไม่อะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบอะไรคือมันเอ้ยแล้วนานี้ก็เอาตัดรำคาญกูหอมเองเลยโอ้โห
<laughs>
ลดอ่ะ
แต่ตอนใส่สูทเห็นปะ สูทฟ้าสกายมีเมฆ
ใช
แล้วหน้านี้ก็สูทชมพูสีที่นางชอบอย่างเงี้ย
่ ก็สีเนียน่าไงสีเนียน่ากับสีไอ้สมายไง
กินหัวหน้าไง
เออ
เออ
น่ารักอ่ะน่ารักแบบน่ารักมาก
จริง น่ารักน่ารักจริง
เลิศเลิศน่าดู
คือเราก็ คือตอนแรกเราก็คิดเหมือนกันเนาะว่าถ้าเกิดว่ามีมีซีรีส์สกายนาเนี้ยเขาจะทำออกมาเป็นมิตรภาพอ่ะให้เป็นเวไหนเนาะ พอมาอย่างนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าโอ้โหมันแบบ มันแปลกแตกต่างไปเลยอ่ะแต่มันก็ยังคงเป็นสกายนานี้อ่ะ
เฟี้ยว
อืม
เฟี้ยว
เนาะ
เฟี้ยวเฟี้ยว
เลิศ
เลิศนี่แค่เรื่องแรกเองนะของ
เลิศ
อี พี สี่อ่ะ
โห
โอ้โห
ใจยังเต้นอยู่เลย
จะเป็นลม
เออ จริงเก๋สนุกตลก
ชอบอ่ะคือจริงชอบมากอันเนี้ยชอบจริง
อ่ะ
จังหวะดี
ไปเรื่องที่สองค่ะ
ไปค่ะเป็น
อ่ะ
เรื่องอะไรคะ
ก็เกี่ยวกับ
จิรพัฒน์จะเป็นเด็กดี
สายมูก่อนปะ
เอาเออว่ะลุงขอโทษลุงอ่านผิด <laughs>
อีกอันหนึ่งก็ไปเกี่ยวเรื่องกับเกี่ยวกับมูเตลูเหมือนกันจ้าแต่
เออแต่มันจะเป็น
อีกแล้วเหรอ
มันจะเป็นมูแนวไหนไง
แต่เนี้ยมันจุด
จุดเออแต่มันจุด
จีบ
จีบสายมูไงจูบ
อะไร จบนะจ๊ะเป็นจุดจีบนะ
อาบราคาดาบรา
ชื่อภาษาอังกฤษอะไร
ชื่อภาษาอังกฤษคือ UnluckyBae
อ่าอันนี้ฉันรู้ว่าใครกำกับ
อ้าว
เออเลย
ทำไมอ่ะทำไมรู้กันหมดเลยก็รู้กันเก่ง
ไปเถอะสงสารป้า
อุ้ยแต่แล้วแรง
<laughs>
คุณเคยเกลียดใครสักคนจนอยากสาปให้แม่งเจอแต่เรื่องซวยๆไหม
นะน้องแม็ก
เมื่อคืน ผมโคตรเกลียดเจ้าของปากกาด้ามนี้เลย เพราะมันคือปากกาของแฟนเก่าที่มาขอเลิกกับผมสดๆร้อนๆแต่แม่งลงโซเชียลว่าคบกับอีกคนมาสองเดือนแล้วดิ
ฮะ น้องแม็ก
ใช่
ถ้ามัวแต่ให้อภัย แล้วเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นนะจริงปะ
จริงจริง โอ้
ใช้ใช้ทุกศาสตร์ <laughs> ใช้ใช้ทุกศาสตร์
อยู่ด้วยกัน
หรอ
สแตมเหรอ
อาเพโซอาโมรา
ใช่สแตม
ทุกอย่างมันกำลังจะเป็นไปตามแผนอยู่แล้วเชียว
ขอบฟ้า
ถ้าไม่บังเอิญว่าคืนนั้น ผมดันสาบผิดคน
เฮีย
ทำไมอ่ะ
ผมเป็นเด็กศิลปกรรมที่มีกรรม เพราะต้องมาสืบทอดทายาทอสูรตระกูลสายมูคนต่อไป
ไม่ใช่ของไอ้นี่ไงไม่ใช่ของแฟนเก่า
ส่วนเจ้าของปากกาด้ามนี้ก็คือ
ขอบฟ้าบริหารธุรกิจปีศาจ
เพื่อนแฟนเก่าของผมที่ผมนั้นสาบผิดตัว
น้องชื่อน้องทัน
และไอ้คาถาบ้าๆนั่นก็ดันออกฤทธิ์เร็วเกิน
เอา
นั่นไง
โอ้ย
นั่นอีก
เฮ้ย
นั่นก็ด้วย ชัดเลย ผลงานผมแน่
มีวิธีสาบก็ต้องมีวิธีแก้ดิวะ
ชิบหาย
วิธีแก้คำสาปหายไป
ในฐานะที่พวกมึงเรียกกูว่า
ตัวโชคดี
กูก็เลยคิดว่า
ๆ กูต้องเอาความโชคดีของกู ไปหักล้างกับความโชคซวยของพี่เขาไปก่อน
มึงใครเนี่ย
เราลินนายไม่มีกลุ่มใช่ปะ
กูจะลองมันทุกวิธีที่ทำได้เลย
กูชอบทำงานคนเดียว
เฮ้ย
คริสตัลไล่พลังลบ
มึงทำอะไรอ่ะ
เปล่า
มาดูดิ
เอาเอามาไม่มี
ใครๆก็บอกว่าพี่เขาหล่อแต่เขาแปลก มึงระวังตัวด้วยนะลิน
แฟนเก่าพี่ปะตามมาทำไม เป็นซาแซงเหรอ
ไม่ใช่นะ เราไม่ได้ตาม
เราว่าเราไม่อินกับลินแล้วอะขอโทษนะ
มึงเข้าใจผิดแล้ว ลินเขามาหากู ไอ้เสือก
ว้าย
อยู่กับกูอะไม่เป็นไรนะเว้ย
เนี่ย สะพานแดงเนี่ยคุ้นมากเลยตรงไหน
อาการมึงตอนเนี้ยชอบไปพี่ฟ้าชัวร์
ถ้ากูชอบเขานะ กูก็หมาแล้วมึง ก็ถ้าไอ้ขอบฟ้ามันจะเป็นมนุษย์ดวงซวยที่น่ารักขนาดนี้ ถ้าผมอยากให้มันสวยแบบนี้ไปตลอด คุณว่าผมจะผิดมากไหม
รับคนดวงซวยไว้เป็นแฟนสักคนไหมครับ
มาดูดิ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะไม่มี เอาเอามา ไม่บอกแล้วว่าไม่
ว้าย
ลิน
น่ารักอ่ะเฮ้ยเจ๊จุกน้องทำที่เราเจอตอน Thailand School Star หล่อขึ้นเยอะมากอ่ะ
ใช่เนาะ
มาเป็น พระเอกซีรีส์แล้วเนี่ย
เป็นพระเอกแล้วว่าเธอ
เป็นพระเอกได้แล้วว่าคิดดูสิเออ
เรา ปีเดียวเองเนอะปีที่แล้วป่ะ
เออจำได้เลยตอนที่ไปดูน้องอ่ะแบบกับ เด็กอยู่เลยอ่ะ
จริง
จริง แล้วผู้กำกับเรื่องนี้คือใครรู้ไหมโจก
ไม่น่าเชื่อ ฉันรู้
อ่า
เพราะว่าเออ เขามาฝากอยู่เนืองๆอันนี้เป็นผลงานของพี่โย
อืม
อ่า
อ่าดูอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ กับบริษัทใหม่ที่ชื่อว่า Euro Entertainment ฝากทุกคนด้วยนะจ๊ะ
อืม
นี่
น่าดูว่ะน่าดูเป็นเคมีที่น่ารักมาก อีกเคมีหนึ่งที่เราเห็น
เนาะ
มากมากมันมัน ด้วยพล็อตเรื่องเนอะมันมีความน่ารัก น่ารัก มันเป็นเหมาะกับวัยแบบอย่างเงี้ย
วัยรุ่นมหาลัย
น้องๆอืม
พี่ปอนอ่านมีแฟนแล้วนะเรื่องเนี้ย
ก็แค่ในเรื่องปะ
เอา
เพราะว่านอกจอคือพี่
อืมแต่ละคนเอาอีกแล้ว
อยากจะให้ทุกคนได้ย้อนกลับไปดูเมื่อคลิปที่แล้ว
อี พีสามเหรอไออี
อ่อน แหม
พี สามเหรอ
อ่านน่ารักเนอะอ่านหล่อหล่อหล่อแบบ
เนอะ
หล่อ
<laughs>
<laughs>
นั่นแล้วก็อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเรื่องแรกของน้องแม็กซ์ด้วยนะกับทาง จี เอ็มทีวี
กับ ซีเอ็ม เอ็มใช่
อ่าใช่
ก่อนอันนี้ไม่เป็น
ใช่
โอ้โห
สาม
ก็ เหมือน ใหม่ทั้งคู่
อืม
เออเหมือนใหม่
ทั้งน้องแม็กทั้งน้องทัพ
เหมือนใหม่เหมือนใหม่ทั้งคู่อืม
แล้วเดี๋ยวนะคือชีมีเวทมนต์จริงเหรอชีแบบเสกของลอยได้จริงเหรอ
เออเห็นของลอยได้ขึ้นมาเมื่อกี้อะเออก็เลยงงว่าเอ้ยสรุปแล้ว
ไม่น่า
ของจริงหรือไม่จริงอีสมุดเล่มนั้นน่ะ
ชีมโนมยิตเหรอมโนว่าตัวเองเสกของลอยเหรอ
<laughs> เออไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่แน่
ไม่น่า
เออก็ไม่แน่เพราะเอาเข้าจริงแล้วเอาเข้าจริงแล้วมันอาจจะเป็นแบบว่าช่วงวูบหนึ่งหรือเปล่าไงที่มันเหมือนแบบว่าเหมือนว่าตัวเองเพราะตัวเองอ่ะเป็นสืบทอดมาใช่ปะล่ะ
อืม
อ่า
เออ เนี่ยสืบทอดมาจากคือสู่รุ่นสู่รุ่นอย่างนี้
ก็ไม่แน่หรอกเนาะเออ
แล้วนางเองอ่ะจริง
คัมภีร์อันนั้นอาจจะเป็นของจริงก็ได้ไงอะไรอย่าง
ใช
และและ
่
นางเองแล้วด้านไปสาปผิดคนแล้วคำสาปมันมีผลจริงไง
เออก็ต้องมา
อืม
อย่างนี้
หาทางแก้ลุงว่างนี้ก็ต้องมาหาทางแก้ให้เขา
เออก็ไม่แน่
ถูก
แล้วแต่ว่านางอาจจะเป็นประเภทแบบว่าเป็น sorcerer ที่แบบจริงๆแล้วมีพลังแต่ไม่รู้ตัวไง
อ่า
เออ
อ่า
นึกว่าไม่มี
แต่ตอนดูอ่ะ
ตำราไปเฉยๆอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมีอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้นอ่ะเออประมาณ ก็ประมาณนี้เนอะอันนี้ก็เรื่องที่สองของ อี พี นี้แล้วนะจ๊ะต่อไป
ใช่เลยใช่
ใช่
อืม
ท้ายของ อี พี นี้แล้วนะจ๊ะ
ก็คือชื่อเรื่องว่าจิรพัฒน์จะเป็นเด็กดี
อุ๊ย คุ้นอะคุ้นเหมือน
ตอน
คุ้นเหมือนหลบ spoil ไม่ได้
Good Boy Series ฮะ
ฉันยังไม่ได้ดู
ลูกมิก
ฉันยังไม่รู้ ลูกมิกเหรอ
ใช่
อ๋อเรื่องนี้
ทุกคนไปดูสัมภาษณ์ลูกมิกด้วยนะน่ารัก
เนาะ
รักมากรักมาก
ไปดูได้เลยจ้าทุกช่องทาง
โอเค
ข้อทีเล็กน้อยของฉัน
พร้อมไหม
ได้
ไปดูกันเถอะว่าจะมาเป็นแบบไหนป่ะ
ไม่มีใครรู้จักคำว่าโดดเดี่ยวได้ดีกว่าผมหรอก พ่อตาย ครอบครัวย้ายไปต่างประเทศ ไม่มีคนรัก ไม่มีสัตว์เลี้ยง
นี้มีแฟนทุกเรื่องเลย
ไม่มีอะไรผูกพัน ถ้าตายไปก็คงไม่มีอะไรน่าเสียดาย
อย่านะคะอย่านะคะ ไป
แล้วทำไมขับ
แค่บอกว่าถ้าตาย
ทางม้าลายนะเว้ย
ไม่อยากตายจริงๆสักหน่อย
เออ จำเลขทะเบียนก่อนจะไปแจ้ง
ไอ้ประธานนักเรียนเนี่ย
อ้าว
เอา เอาตุยเลย
อย่าบอกว่าย้อนเวลานะ
โลกหลังความตาย เป็นแบบนี้เองเหรอ
ต
กใจอะไร
ว้าย
มานอนหลังโรงเรียนแบบนี้เดี๋ยวงูก็ฉกเอาหรอก
ฮะ หลังโรงเรียนเหรอ
วันจันทร์ที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ปีสองห้าห้าสาม
มาครับ
กัน
มาครับ
ต่อไปก็ไทเลอร์
จิรพัฒน์ก่อนดิ
นายหนีแถวซ้ายมอ
เราก็แค่
แต่เทอมที่แล้วพี่จิไม่เคยมาทันเข้าแถวเลยนะครับ
ทำไม เทอมที่แล้วเราเป็นไง
แค่ผมเหมือนนั่งข้างหินพูดกับกำแพงยิ้มให้ผนังแล้วก็เหมือนมีเพื่อนเป็นรูปปั้น
หล่อเนอะตัวจริงก็หล่อ
จริง
เทอมที่แล้วกับเทอมเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันแล้ว
เมื่อกี้หมายความว่าไงอะ
ที่บอกว่าไม่เหมือนเดิม
อะไรไม่เหมือนเดิมหรอจิ
แค่ไม่อยากตายคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวตอนอายุสามสิบอะ
ฮะ ฮะ
นางย้อนเวลากลับมาไงหลังจาก
ทั้งคู่มาว่าเนี่ยย้อนกลับมา
โอ้
ประธาน ไม่ฟื้นแบบนี้ไม่ต้องพาไปส่งโรงพยาบาลหรอครับครู
อติวิทย์เขาแค่หลับไปน่ะ
ครูห้องพยาบาลบอกว่านายต้องพักผ่อนเยอะนะ
พักผ่อน
ก็เมื่อกี้ในหลับสนิทจนเหมือนสลบซะขนาดนั้นอะ หาเวลาพักผ่อนบ้าง
เออ
ประธานเล่นด้วยกันไหมครับเชี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
พี่จีโดดตามมาเลยครับ
โดดเลย
ตั้งแต่เปิดเทอมมา นายดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ในทางที่ดีหรือว่าไม่ดีอะ
ถ้าผ่านเส้นชัยนี้ไปอะ ไม่ได้เป็นแค่เพื่อนแล้วนะ
วาย
โอ้ย
ทุกการรอคอยมีความหมาย
เป็นแบบเนี้ยดีที่สุดเลย
ว่าไงนะ
นี่น่ารัก
ก็ที่นายเคยถามไง
เออ
ว่าที่นายเป็นอยู่ตอนเนี้ยมันดีขึ้นหรือว่าแย่ลงจิรพัฒน์เวอร์ชันเนี้ยดีที่สุดเลย
เพราะเทอมเนี้ยจิรพัฒน์จะเป็นเด็กดีไง
แค่เธอเข้ามาวันเวลาที่เคยรอคอยก็ไม่หายทำให้ทุก
นี่จะปิดสิ
ไม่ให้ดู
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะได้ระวัง
จะไม่ปล่อยให้มันจบแบบเดิมแล้ว
ฮะ
นี่นาย
อุ้ยก็คือย้อนกลับมาเหมือนกันเหรอ
เห็นนะเนี่ยพอลุง
โอ้
ลุงดูปุ๊บ
กรี๊ด
ซีรีส์แนวตั้งมากอะไรอย่างเงี้ย
กรี๊ดมา
แบบว่าย้อนเวลากลับไปเพื่อแก้ไขอดีตเอ้ยเพื่อแก้ไข
พ่อพ่อกับป้าป้า
น่ารัก
โอ้ยตายแล้วเรื่องนี้มีเขาเป็น
ทายก่อนว่าใครเป็นผู้กำกับ
ทายมาสิ
จิรพัฒน์จะเป็นใครอ่ะ
ลูกมิกเหรอลูกมิกเตนิวเหรอ
คนที่กำกับซีรีส์วัยรุ่นเยอะๆนะปีที่แล้ว
จัดเลยอ่ะแล้ววัยรุ่นต้องวัยรุ่นเยอะๆด้วย
อลนเหรอ
ภาพดี
ถูกต้องป้า
อรน
ดอดอเหรอ
อลน
อลนอลน
อ๋อจะตกใจนึกว่าดอดอดอ
เลิ
เพราะดอดอดอมีสองของเรื่อง
ศ
เลิศ
เข้าทางเลยล่ะเข้าทางเลยล่ะ
จริงจริงจริง
เออความน่ารัก
แล้วตอนซีรีส์เรื่องนี้เปิดตัวนะชักแถวกันเต็มเวทีเลยค่ะเต็มเวทีเลยค่ะ
เพราะว่า
แสดงว่านักแสดงครับข้าง
น้องๆจากป๊อกกี้ไอดอลมาเล่นด้วย
หมดเลยเหรอ
ไม่รู้แต่เยอะอ่ะไม่รู้ว่าหมดหรือไม่หมด
ยกแก๊งอ่ะ
แต่เยอะอ่ะเออแต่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 คิดว่าน่าจะทั้งหมดไอ้ที่ผ่านเข้ารอบไปอ่ะทั้งหมดอะไร
เดี๋ยวนะมีคำถาม
ว่า
อันนี้ไพลอตของจริงเขาจะเป็นแนวตั้งไหมย้อนอดีตย้อนเวลากลับไปอย่างเงี้ย
ไง
เอาก็น่าสนใจนะ
นั่นมัน
สนใจนะ
เป็นเทรนด์ของอันนี้เขา
อ่าเป็นเทรนด์เป็นเทรนด์
อ๋อ เพราะว่าถ้าเป็นการย้อนเวลาแล้วเป็นแนวตั้งนะแม่ฉันดูแน่
เพราะมันง่าย
อาจจะต้องถ่ายอาจจะต้องถ่ายแบบสองเวอร์ชันเนี่ย
อ๋อ
แนวตั้งด้วยอะไรอย่างงี้
แล้ว
คำถามคือทำไมเขาถึงเรียกพี่จีอ่ะขนาดย้อนเวลากลับไปแล้วอ่ะ
ชื่อจิรพัฒน์
แต่เขาเรียกทำไมเพื่อนในห้องเรียกพี่หมดเลยอ่ะ
ดังน่าจะเป็นเด็กสำชันปะ
อ๋อเหรอ
อืม
เอออะไรอย่างงี้ป้าเพราะเพราะว่าอาจจะถ้าถ้าดูแล้วคือเพราะว่าจิรพัฒน์จะเป็นเด็กดีแสดงว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้เป็นเด็กดีไง
อาจจะเป็นเด็ก
อ่า
เด็กเกเรมา
ก่อน
เกเรนิดนึง
ก่อนอะไรอย่างนี้อืม
แต่ประธานไม่เรียกพี่ไง
ใช่ก็ประธานเป็นคนรักไงตกหลุมรักตั้งแต่แรกไงก็เลยจะเรียกคนที่คุณเราชอบว่าพี่ทำไม
ไม่แต่ฉัน
พูดถึง
ฉันชอบตรงที่ตอนที่ดูตอนที่ดูในในในฮอลอ่ะซีนที่
ฉันไม่พอใจฉากสุดท้าย
ยังไม่ทันย้อนอดีตที่นิววี่ล้มลงไปแล้วก่อนตุยมองเตตะวัน <laughs> คนจะกรี๊ดก็กรี๊ดเหมือนกรี๊ดไม่ออกอ่ะอ้าวแต่เขาตาย <laughs> กรี๊ดก็กรี๊ดกรี๊ดไม่ออกอ่ะ <laughs> อย่างเงี้ยนึกออกว่า
ต้องจะตกใจดีหรือจะกรี๊ดก่อนดีเอายังไง
เออ อะไรอย่างเงี้ย
ภาพสุดท้ายเป็นคนรักอะฉันก็งง
เออ
เออ
เนี่ย
เออ
คือมันกรี๊ดมันก็กรี๊ดไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนแบบ
แต่ฉันไม่พอใจฉากสุดท้าย
ยังไง
ยังไง
ฉันรู้
ทำไมต้องเอาหนังสือมาปิดด้วย
เธอ
เอาก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
เออเธอจะไปกับเขา
เธอไม่มีสิทธิ์ไม่พอใจพี่ลุกเด็ดขาด
ฉัน ฉันเป็นป้าข้างบ้านฉันต้องอยากรู้อยากเห็นทุกอย่าง
ไม่ได้จ้าฉันไม่อนุญาต
รุ่นเธอเป็นยักษ์
ต้องแอบดู
เพราะว่าจิรพัฒน์จะเป็นเด็กดีเขาต้องปิดเอาไว้ไม่ให้เธอเห็นหรอก
ถูก
อืมจริง
จิรพัฒน์
เธอจะมา
ฉันรู้นะจิรพัฒน์ว่าเธอดูอยู่
<laughs>
จิรพัฒน์เหรอจิรพัฒน์
จิรพัฒน์อะจิรพัฒน์อะไม่แน่แต่คุณพ่อ
สวัสสวัสดีคุณพ่อด้วยนะคะ
ดีครับ
พ่อจิรพ่อจิรพัฒน์อะไม่รู้แต่พ่อน้องมิกอะน่าจะดูอยู่
ไม่ได้ไงก็ได้ไงก็คือบอกว่าคุณพ่อชอบคุณพ่อชอบดูช่องพี่มากครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหตกใจ
เขินเลย
ก็ประมาณนี้ครับทุกคนอันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับ
อี พี ที่สี่
สี่เรา
สี่จ้ะ
แล้วว่ามีแต่เรื่องน่าดู
ไวเนอะ
นอกถึงบอกไงว่าเราจะจัดตารางยังไง
ฉันเครียดเลยอ่ะ
ชีวิตการ react ของพวกเราน่ะ
ใช่เพราะว่ามันจะต้องมีทั้ง react มันจะต้องมีทั้งกับแบบการไปทำแบบเล่นเกมสั่มใดๆอีกอุยตาย
เธอหรือเราจะต้อง
จิรพัฒน์สนใจเป็นสปอนเซอร์ไหม
คิดไปก่อน
ไม่เธอหรือเราจะต้องเปิดเป็น
สามสิบล้านไม่น่าพอแล้วป้าถ้างั้นนะ
Channel Fanboy Gen สอง
หรอ
เปิดรับสมัคร
วันนี้
Channel Fanboy Gen สอง
เอาเจนแรกให้รอดก่อนดีไหม
เอาเจนแรกที่ถ่ายเข้ากลีบเมฆกลับมาให้ได้ก่อน
คือเนี่ยสิบ
เออ ยากกว่า
สิบสองเรื่องที่เราทำมามีเรื่องไหนที่ไม่ได้อยากดูต่อไหมไม่มีเลยเนี่ยสิบสองเรื่องแล้วอะ
สนุกทุกเรื่องเลยอ่ะ
ขอ
เออ
น่ากลัวน่ากลัวว่า น่ากลัว
น่ากลัวว่าจะโดนไล่ออก
น่ากลัว
เออเออใช่
น่ากลัวเหลือเกินก็เนี่ยขนาดเนี้ยคิดดูนึกออกมาคือสิบสองเรื่องผ่านไปแล้วก็ยังไม่มีเรื่องไหนที่แบบว่าไม่ทำงานกับเราอะทำงาน
เนาะ
อืม
เรื่องเลยอะจนไม่รู้ว่า อี พี หน้า อี พี ที่ห้าจะมีอะไรมาฝากทุกคนบ้างเราไปดูกันติดตามกันใน อี พี ห้าต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ จี เอ็ม เอ็ม สองพันยี่สิบหก อี พี สี่ ฉากของ Channel Fanboy ต้องลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ับบาย
บาย